ยาลัย สาขาวิชาผู้นำทางสังคมธุรกิจและการเมือง ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิต พระสพลจือปา สาขาวิชานิเทศศาสตร์ ปริญญานิเทศศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต ณัชชาสิรินทราธร พัชราภาเอื้ออมรวณิช อานิกทวิชาชาติ สาขาวิชาผู้นำทางสังคมธุรกิจและการเมือง ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิต เกษราพรพลศรีลา เกษมกสิโอราน เกียรติเสริมมหาพันธ์ จารุวัฒน์สัตยานุรักษ์ ชาติทองโอภาสศิริวิทย์ นิธิวัฒน์โคสิตจิรโชติ บัวลอยอิทธิพร เบญจางเฮียงสุนทรา นาวากาศเอกปัญญาศรีสิงห์ พิกุลเสียงประเสริฐ เรือโทภูมินทร์ชุมนุมพร วรพัฒน์ธรรมวราภิรม วรารัตน์กิจพจน์ วัฒนาโอภานนท์อมตะ วาสินีนาคเจือ สมบูรณ์วราบรรทูลวิทย์ สมศักดิ์คุณเงิน สุภัตราก้าวประดิษฐ์ทรัพย์ชูกุล สุรเดชเอกปัญญาสกุล หริตวรโชติรุ่งเรือง อิสราวดีชำนาญกิจ สาขาวิชาบริหารธุรกิจ ปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิต กัลยาณีปานทอง นพดลสุวรรณทรัพย์ นเรศล้วนไพริน ปนัดดาวงผู้ดี วรังคณาตันสกุล อนุพงษ์เครืองาม สาขาวิชาบริหารธุรกิจ ปริญญาบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตกนกอรศิริกุลพัฒนาผล กันนิกาคงคา พันโทกฤษณะนันทวิชัย กฤษณาศรีจันแดง กิตติคล้ายมาก กิตติยาพงศิตานนท์ กุลวีศรีเอี่ยมกุล โกญจนาถรัตนวงศ์ จิตวัฒน์ศรีสุวรรณ จินตนาจึงเกรียงไกร จิราพรเกิดผล จิราพรจันทศรี จีรวรรณชูศรี จุธาพรหาน จุรารัตน์สองจันทร์ ชกันบุตรกุล ชัดชัยอาชานยกุล ชลิดาพ่วงรักษา ชวนัทจิระปุชยกุล ชานนท์เชยกลิ่น ชุติมาสง่าเนตร โชติกาแย้มกลีบ ทิตาภาชโย ทิศิรักษ์แก้วจำลอง ณัฐกมลสารติมงคลวิทย์ ณัฐนันสารติมงคลวิทย์ ณัฐพรเติบไพบูลย์ ณัฐพัฒน์วราสุทธิไพศาล นิวัฒนาตั้งชนจำรัด ดวงกมลศรีอมรชัย ดารณีปาตาน เดชาศิลปะสนอง เด่นนภามุ่งสูงเนิน ต่อพงใหม่ศาสตร์ ทวีศักดิ์จันอุทัย ธนวันตั้งเจริญกิจสกุล ธันนิสาทวีสถิตถากูล ทินิดากรเจริญพร จีรวีพรพิชยานุรักษ์ นฤมลบุดี นวรัตน์จำเพ็ง นันนภัสชำนาญเพชร นิพนธ์สิรินวัฒนานุกูล บัณฑิตยอดด่างกลาง ร้อยตรีหญิงประดานีศรีศักดิ์ ปพิชยาแทนประสาน ปรีวราฟั่นพรหมิน พนิษฐวิชาศักดิ์ฉับมงคล พรชัยปิรันธนรัตน์ พัชระสิงห์ศักดา พัชราปิเพชร พีรชานนท์รวมใหม่ เพ็ญพิชยาวิริยะอ่องศรี ภัทรพรมลิศร มนทิชาทองคง มนัสนันคำปาแฝง มาลินีสนธิมูล มินลักษณานวัฒนาสน เมธนีอภิรมพฤกษา รัฐาเรืองเวชภักดี รัตนันหมั่นมานะ รัตนันวิยะอ่องศรี ราณีถนอมภูมิ วรพงษ์มงคลวรกัน วราพรน้อยแสง วันธนาเป่าฝาง วิจิตรานาใจ ว่าที่ร้อยตรีชิดป้อมเมือง วิมลฉัตรยิ้มแย้ม วิมลรัตน์เกโกมุต วิสุนีจีนสุด วีรวรรณอินอ้าย สิริลักษ์เพชรพา สมบุญนาคพรหม ร้อยเอกหญิงสมิดานันท์ศรีวาสโนดม สราวุธควัชกุล สริตาสิริสมบูรณ์ชัย สิริรัตน์ปิติพัฒนาพงศ์ สุดาทิพย์ชิดสวน สุนิสาเถื่อนวรรณา สุพัชยาสั่งนุช สุพิชยาเทศนันท์ สาวรัตน์บินสังเทีย อดิศักดิ์อินทพิเชษ อมรรัตน์โพสิงห์ อรวรรณสวัสดี อัญชลีติติวิชกุล อัญชิชาสิริเจริญ
สาขาวิชาการเป็นผู้ประกอบการ ปริญญาการมหาบัณฑิต กนกพรแต่งวิจิตร นาบรวงศ์ สด กฤษดาโพโต อันนิกาพุทธแก้ว กิ่งฟ้าสว่างภพ คมวิวุฒิกรสุรัตน์ เจริญฤทธิ์โสประดิษฐ์ ฉัตรชัยชูผล ชนิสาโสประดิษฐ์ ชมเพ็ญแทนคำ ชาตาลอดเล็ก ชุติมาวัฒนพงศ์ ยาดาพรหมเวท ณัฐวรรณมากสอนทรง ณัฐยาพุ่มสนอ ณัฐฐานุชจันทนสิริ ณัฐิยาประจะเน นิชาพรสายทอง ธัญพรเวชกิจ น้ำทิพย์แตงถมยา นิพาพัฒน์อิสมาเอล ปนัสดาสอนนุวัฒน์ พรชนกประธาน พรพรหมบุญลือ พรลพัฒน์บุษรา จ่าสิบโทพระสิทธิศักดิ์แสนจำลา ภัทรสวงเกียรติธรรมรงค์ พิทยาระวีดิเรกโกมล เพ็ญศรีแช่มนี ภาสันวัชระประภาพันธ์ มินตราพรชื่นชูวงศ์ เมธีบุญมาก วัชรินทร์วุฒิพัฒน์ วัลลภาว่องไวพาณิชย์ วารุณีพุทธสงฆ์ วิจิตราฉายสุวรรณ วีรพลวงเทวัน วีรวัฒน์ตรีสาร วีรเชษฐ์พลศักดิ์ วีราพรว่องไวพาณิชย์ จริสาปิ่นร่มฉัตร สสิมาพรพิมมุก ร้อยตำรวจเอกสมัตนาคพล สิทธิเดชศักดิ์สงวน โสภิตาเสงี่ยมรัตน์ อธิษฐานเกียรติไพศาล อัครพลอำนวยสิริกุล อารีรัตน์รัตนประดิษฐ์ อัฐวาทีสายทอง สาขาวิชานิเทศศาสตร์ ปริญญานิเทศศาสตร์มหาบัณฑิต คณิษฐาทองชุ่ม เครือวันชัยธรรมา จิราดามหาเสน จิราพรแสงสีจันทร์ ชยพลอิทรวงศ์ ชัดยาสกุณา ทศพรไกรสอนศิลป์ ณัชชันอัศวพงศ์สุกฤตา ปรัชวีสเพน ผไทยนุชบุตรน้ำเพชร พรพเยาวกงเม่ง วราพรใจซื่อดี วิทวัฒน์วงวิวัฒน์ วิโรธหลอมนาค สุทธิชาติประเสริฐ สาขาวิชาผู้นำทางสังคมธุรกิจและการเมือง ปริญญาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต ยานเหมียงหง กฤชวินรัตนบุญเสริฐ เกวินสุวรรณปัญญา จิตศิรินดิษยศิริน ชลดาชัยวิริยกุล ธงชัยศรีสารสกุล ธันวรินทร์เกตแก้ว ประชาลาชแสนแก้ว ปาริชาจุธานพรัตน์ พิสุทธิพรหมพรหมสุด พีระศรีพิทักษ์ มะวรมะวง รสลินบูรพาสิงห์ วราพจน์ดุริยานนท์ วโรดมไตรอุปถัมภ์ นาวาอากาศเอกวีรยุทธดุษยศริน เสรีทองมาก โสมสุดาตองอ่อน อ่อนอนงตังจิตกวิน สุดารัตน์เกิดสว่าง สาขาวิชาจีนในระบบเศรษฐกิจโลก ปริญญาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต กนกอ่อนเปลี่ยนสกุล พรสิริตรีทิพรัตน์ วีสุดาแสงวิรัตชัย สุชาตินภาเพนวรรณากูล สาขาวิชาบัญชี ปริญญาบัณฑิตมหาบัณฑิต คำเพียรตันยศ ทาริกากรอบประดับ ที่คำพรไซหอมนวล นิตยาแก้วภูล พนสรุตคล้ายแสง วิลาศวงศาอ้วน สุวนันท์เมินนนทรี แสงเดือนแก้วกลาง สาขาวิชาการทูตและการต่างประเทศ ปริญญาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต นิลวรพิมมาเนา ศรีผ่านทองสุขเจริญ มานากรเมฆประยูรทอง สาขาวิชาการออกแบบ ปริญญาศิลปะมหาบัณฑิต เกรียงไกรมูลประหัต จักกฤษโลจนากร ชัดชนรอดหลง ต้นข้าวนิทัศน์กาญจนานนท์ ธีรพรหุ่นธานี ประสบสุขชัยรัตน์ ปรางศิลปกิจ พิทักษ์มีกระจิต รินรดาสันติอาภรณ์วรรณพรรัตนิต สิริพรเกาะวิวัฒนากุล สาขาวิชาคอมพิวเตอร์อาร์ต ปริญญาศิลปะมหาบัณฑิต กันศินีพิทักษ์วงศ์ พฤษพรเทพเจริญนิรันดร์ พรนุศักดิ์วงศาสุข วินัฐาฤทธิสิทธิ์ วีรพันธ์สุภานันท์ อนันตกิจจันไกร สาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อวิชาชีพ ปริญญาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต กนกพันธ์สังงาม กวิศลาสายหอม กิจพงษ์จำปาสด จารุวรรณสุขทอง สิรีรัตน์ณลำปาง ทิพรัตน์ณรัตนวิเชียร เบญจวรรณบุญวิจิตร ยศสันอ่อนบรรจง วรรณทิพย์รุ่งพานิช วิภาศรีอุราม สุวัสวดีพิมมศรี และอุทุมพรยอดคำ
ข้าพเจ้าผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนฤพลชัยยศคณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สาขาวิชาสถาปัตยกรรมศาสตร์